เครื่องทดสอบเสียงลำโพงจากร้านณรารังนก นะครับ ซึ่งถือว่ามีส่วนสำคัญในการที่จะซ่อมดูแลตึกนกของเรานะครับ เพราะเวลาเราอยู่ในบ้านนกเนี่ยมีลำโพงจำนวนมาก เพราะฉะนั้นการที่จะซ่อมแซมหรือดูแลปรับปรุงเนี่ย ทำให้ไม่แน่ใจว่าตัวไหนที่เสียหรือไม่เสียนะครับ อย่างเราติดอย่างเงี้ยนะครับ ติดเต็มบ้านนะครับ เวลาเราจะฟังอยู่ข้างล่างเนี่ยเราก็จะไม่รู้ว่าตัวไหนมันพังหรือตัวไหนมันเสีย เวลาจะเปลี่ยนหรือว่า service เนี่ยมันก็จะทำได้ค่อนข้างยุ่งยาก นะครับ เพราะเราไม่รู้ว่าตัวไหนที่เสียงมันดับไป นะครับ เนื่องจากว่าเสียงมันดังแบบเต็มบ้าน นะครับ เพราะฉะนั้นไอ้ตัวที่จะช่วยในการที่จะทดสอบว่าตัวไหนดีหรือไม่ดี เราก็จะใช้ในส่วนของตัวนี้นะครับ เป็น GROMAX รุ่น WL-ST9 นะครับ ซึ่งตัวนี้เอาไว้วัดระดับความดังของเสียงลำโพง นะครับ ใช้งานง่ายๆนะครับ เพียงแค่เติมใส่แบตเข้าไปนะครับ ใส่แบตเข้าไปแล้วก็สามารถใช้งานได้เลย เอาไว้ตรวจเช็คลำโพงเวลาจะซ่อมหรือบำรุงรักษาตึกนก นะครับ ว่าตัวไหนไม่ดังก็เปลี่ยน นะครับ ตัวไหนดังก็เอายัง คงไว้อยู่ นะครับ ทำให้เราสามารถเปลี่ยนได้ถูกตัวถูกต้องนะครับ การใช้งานไม่ยากเลยนะครับ ส่วนตรงนี้เอาไว้จับกับไม้นะครับ จับกับไม้คีบไม้สำหรับยาวๆในการที่จะส่งขึ้นไปเพื่อ อยู่หน้าลำโพงนะครับ เทสกับลำโพงแต่ละตัว นะครับ เราก็จะเห็นมีไฟขึ้น เดี๋ยวเรามาดู การทำงานกันนะครับ เพียงแค่กดปุ่มนี้นะครับ ปุ่มเดียวเห็นไหมอันนี้ก็คือเปิด power นะครับ เปิดระบบการทำงาน เดี๋ยวเรามาทดสอบเสียงตัวนี้ดูนะครับ ใช้งานไม่ยากนะครับ เอาไว้ติดตึกนกไว้จะดีมากๆนะครับ เพราะว่าตึกนกเราต้องดูแลตลอดนะครับ ลำโพงตัวไหนเสียหรือพังก็จะได้เปลี่ยนได้ทันท่วงที เนี่ยนะฮะ เสียงมาแล้วนะครับ จะเห็นว่าระดับไฟดังขึ้นมานะครับ มีระดับความดังกี่เดซิเบล จะโชว์นะครับ ตามระดับของ ไฟที่สว่าง นะครับ เวลาส่องไปแล้วเนี่ย เราก็ไปแหย่แบบนี้เลยนะครับ ใช้ไม้ นะครับ ยึดติดกับเครื่องตัวนี้แล้วก็ เอาไปจ่อที่ปากลำโพงนะครับ เนี่ยนะครับ ถ้าลำโพงเราดังอยู่ก็จะมีไฟขึ้นอย่างนี้นะครับ แต่ถ้าไฟไม่ขึ้น นะครับ ก็แสดงว่าลำโพงตัวนั้นพังเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ควรจะเปลี่ยนได้ นะครับ ตรงไฟที่ส่องสว่างก็จะมีระดับความดังเป็นเดซิเบลให้ด้วย นะครับ ถือว่าครบชุดตัวนี้นะครับ สิ่งจำเป็นอย่างหนึ่งสำหรับบ้านนกนะครับ ตัวนี้สำหรับหมุนนะครับ หมุนตัวนี้ออกมาแล้วก็ใส่แบต เนี่ยตัวนี้นะครับ แล้วก็ตัวนี้จะเป็นที่จับ ใช้งานง่าย ควรมีติดบ้านไว้สำหรับตึกนกทุกหลัง นะครับ ในการที่จะ service ระบบลำโพงและเครื่องเสียงของบ้านนก นะครับ ท่านใดสนใจก็ติดต่อสอบถามมาได้ที่ร้านณรารังนก นะครับ จัดส่งทั่วประเทศ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ